วันนี้เราก็มาตีปลาช่อนกันนะครับ มาหาตีปลาช่อน ตาม ทุ่งนา เลาะตามน้ำเข้านานะครับ จะพูดยังไงดีวะ เฮ้ย เออ <laughs> หว่าไหมเนี่ย ใต้บ่ออ่ะ อันนู้นที่เป็นบัวนู่นเป็นคลองคลองอะไรวะ โอ้โหพี่ทหาร มาถามกู ฮะ โดนแล้ว อุ้ย นี่ดูเหยื่อยางกูนี่ทีนี้ สายไม่วิ่งเดี๋ยวก่อนดิ ไม่โดนเห็นไหมน่ะ กัดไม่โดน เอาดิ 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 วัดเบ้าดิ กัดไม่โดนน่ะ มันกัดไม่โดนเหยื่อ ถ้ามันกัดโดนนะมันลากสายวิ่งปื๊ดไปแล้ว
สายมันเดินเดินจะเดินหน้าไป
โอ้ยช่อนตัวเล็กนิดเดียว ตกใจหมดเลย กัดซะโหดจะโดดอีกต่างหาก เออสบายใจละเห็นตัวละ ไปดีกว่า เดี๋ยวขออีกสักแป๊บนึงนะ กล้องจะเห็นไหมวะเนี่ย กัดโคตรแรงเลยตัวนิดเดียว มีหน่อไม้ด้วย ขอหน่อไม้พี่ดาวนะ <laughs> ฮะ อันไหน
หน่อไม้
อันไหน
ไหนหน่อไม้
อันนะ
โอ้โหยเฮ้ย
อันนะ ทำไม
เอาไปดิ ไม่บกกลับแล้วล่ะเดี๋ยว
มึงก็ไปส่งกูบ้านเลยไง ติดแล้ว โอ้โห วัดโหดเกินอะ อะไร
รีวิวหน่อยดิ
กูไม่ใช่สายนี้ มาขอลองดิ จะสักเท่าไหร่อ่ะ โอ
พอแล้วพอแล้ว
้ดูใส่เหยื่อ ติดหลัก
มันก็ขอทำตัวไปแล้ว จะตกหน้ามันนั่นมา
ไม่ตกหรอก
จะไม่รู้พูดแบบไหน
<laughs> ทำไมมันไม่ถึงขอวะ เล็กไปว่าวะขออ่ะ ขอเบอร์อะไรวะ อู้ใหญ่นี่หว่า โอ้เกะกะที่หายเลย กิ่งไม้ข้างบนเนี่ย ฮะ
ตัดแรก5 โลให้มันออก พูดมันเดินแล้วน่ะ
เมื่อกี้ดึงจมมันยังไม่ติด
เป็นปลาสลิด เอ้า
นี่ไง เห็นไหม นี่ไง <laughs> กูบอกแล้วต้องรอมันลากก่อน
เสียง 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 เสียงกัน เสียงกัน เดี๋ยวหัก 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 เสียงกัน
นิลน้อย
มันโอ้ยคอ
กูบอกแล้วนิลน้อย
เอาช่างมันเลย
เอ้า จะเอากลับเหรอ ไม่รู้แล้วแต่
เสียงทางไว้เลยรัก
กูจะกลับบ้านแล้วกูจะไปตกกระสูบ นะครับ อ๋อ มันขึ้นไปแล้ว อ๋อ นี่ได้อยู่ครับ โอ้โห ไม่โดน โอ้โห แน่นเลย สถานพินิจครับ ครับ เอ้ย
ตั้งแต่สอบบรรจุได้ไปทำงานแล้วบ่ได้กลับมา
ครับ ของผมโชคดีครับ ได้อยู่ลำปาง ลำปางมันว่างพอดีครับ โอ้ ดีนะ ลำปางว่าง ถ้าลำปางไม่ว่างนู่นน่ะ ผมไปอยู่ไม่ลพบุรีแล้วก็นครสวรรค์นู่นแหละครับ <laughs> ได้หน่อละกลับบ้านได้ โอ้ ขุดหน่อแค่นี้อย่ามาเหนื่อย
แม่หักบุกกว่าลุง
โอ้ย ไม่เหนื่อย อุ๊ย ปลูกสับปะรดไหนครับ
บนบ้านแป๋งพุ่นหลังมาว่าอันเนี่ยว่าอะไรที่เพิ่นนี่จะแป๋งบ้านอยู่
<laughs> โอเค ปลาไม่ได้ ได้หน่อไม้ก็ยังดี <laughs> โอเค กลับบ้านได้ ได้หน่อไม้มันสามหาง <laughs>